รับรหัสเน็ตฟรีเริ่มวันนี้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งมือถือและเน็ตบ้านนะครับ ในคลิปนี้มีรหัสเน็ตแจกฟรีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ข่าวสวัสดิการเพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนประชาชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวเกี่ยวกับ ทางรัฐบาลด้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ล่าสุด สิบ เมษายนนะครับ ในเรื่องของกดรับรหัสเน็ตฟรีค่ายต่างๆกดรับฟรีๆไปเลยนะครับ ทำตามที่รัฐบาลรณรงค์นะครับ ก็คือให้อยู่บ้านนะครับ work from home เพื่อลดการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ในการทำงานที่บ้านตลอดจนกิจกรรมอื่นๆที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ทางกสทช.จึงให้การสนับสนุนไม่ต้องรอมติครม.นะครับ กสทช.ควักเงินกองทุน สามพัน ล้านบาทอุดหนุนค่าอินเทอร์เน็ตฟรี สิบ จิกะบิต และ up speed เน็ตบ้านเป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ให้ประชาชนได้ใช้ฟรีๆนะครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า นายถากร ตันทสิทธิ์ เลขาธิการกสทช.ร่วมกับผู้ประกอบการโทรคมนาคม แถลงผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ก กสทช.เกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับประชาชน โดย มีขั้นตอนในการลงทะเบียนง่ายๆ กดดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และกดโทรออกนะครับ โอเปอเรเตอร์ หรือผู้ให้บริการเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาในการตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นจะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันเพื่อเริ่มใช้งาน ยืนยันแล้วก็จะใช้งานได้นาน สามสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส มีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ ต่อ หนึ่ง โอเปอเรเตอร์ หนึ่ง คนใช้ได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น แม้ว่าจะมีหลายซิม หลายเครือข่าย ก็รับสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียว หรือ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง หมายเลขบัตรประชาชน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตฟรี ต้องเป็นคนสัญชาติไทย ใช้โทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่โดยจดทะเบียนในซิม ในนามของบุคคลธรรมดาเท่านั้น อินเทอร์เน็ตบ้านเพิ่ม speed ให้เป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec สำหรับการจดทะเบียนอินเทอร์เน็ตบ้านในนามบุคคลธรรมดาเท่านั้น ผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตมือถือประมาณ สามสิบ ล้านเบอร์ และ up speed เน็ตบ้านประมาณ สอง ล้านครัวเรือน ชื่อของเราคนเดียวใช้รับสิทธิ์ทั้งเน็ตมือถือและเน็ตบ้านได้รับสิทธิ์ทั้งสองอย่าง ทั้งเน็ตมือถือ สิบ จิกะไบต์ และเพิ่ม speed เน็ตบ้านเป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec สำหรับผู้ที่ใช้เน็ตบ้าน เอ ดี เอส แอล จะปรับเพิ่มความเร็วสูงสุดเท่าที่สามารถทำได้ เพราะไม่สามารถใช้ได้ถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต ใครที่สมัครแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ถือว่าเต็ม limit ของแพ็กเกจแล้ว ลงทะเบียนรับเน็ตฟรี สิบ จิกะไบต์ ได้เฉพาะเบอร์ที่ลงทะเบียนซิมก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านนายสุเทพ เตมานุวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายงานธุรกิจสัมพันธ์ และพัฒนาบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ในเครือ Advanced Info Service มหาชน หรือ เอ เอส ได้กล่าวว่า บริษัทได้เตรียมความพร้อมแบ่งเป็น สอง ส่วน คือ หนึ่ง ความพร้อมในส่วนของเครือข่ายที่เพิ่มความสามารถในการรองรับการใช้งานเครือข่ายเป็น สาม เท่าแล้ว และยังเสริมทีมวิศวกรทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรองรับความสามารถให้ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ สอง ในส่วนเตรียมโครงข่ายให้พร้อมให้ใช้งานได้เต็มที่จากการเพิ่มอินเทอร์เน็ตทั้งโทรศัพท์มือถือและเน็ตบ้าน บริษัท TrueMove S Universal Communication จำกัดกล่าวว่าบริษัทมีความพร้อมสำหรับการเพิ่มอินเทอร์เน็ตทั้งโทรศัพท์มือถือและเน็ตบ้านทั้งด้านโครงข่ายและทีมงานรองรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านบริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ต จำกัดกล่าวว่าบริษัทมีความพร้อมด้านโครงข่าย ที่ปัจจุบันยังเดินหน้าขยายอย่างต่อเนื่องตามแผน และได้เตรียมความพร้อมกับกสทช.สำหรับเพิ่มอินเทอร์เน็ตให้กับลูกค้ามาหลายวันแล้ว และพร้อมมากสำหรับการเปิดให้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนนี้ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ บริษัท Triple Tree Broadband ผู้ให้บริการ Tree Broadband กล่าวว่า บริษัทมีความพร้อมที่จะเพิ่มอินเทอร์เน็ตบ้านให้กับลูกค้าตามมาตรฐานของกสทช.ในวันที่ สิบ เมษายนนี้อย่างเต็มที่จากปัจจุบันบริษัทได้เพิ่มอินเทอร์เน็ตให้กับลูกค้าอยู่แล้วนั้น หนึ่ง กิกะไบต์ เพื่อรองรับการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นของลูกค้าในขณะนี้นะครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยถ้าเป็นเน็ตบ้านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาจะปรับให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นมือถือนะครับ เอายกมือถือขึ้นมาแล้วกดตามนี้ได้เลยนะครับ ดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ สองถึงสาม นาทีก็จะได้รับข้อความยืนยัน เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ โอ้โห สำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สามารถรับอินเทอร์เน็ตฟรีได้เลยนะครับ โอ้โห ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนะครับ นายเอกก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ แชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ